เย
พี่เจพี่บ่าว้พี่บ่าวน้องเจ้าช่วยไหม
อ่ะแค่นี้เหรอ
เออใช่เพลงสั้นมากไงบอกแล้วสมิลาเจอ่ะ
ไม่อยาก sample ให้ดูเพราะว่าอันนี้นะคะถึงเวลาที่หลายๆคนนะคะได้อธิษฐานมานะคะยาวนานว่าขอเถอะช่วยเอาภาพจากเทยแฟร์แม่ครองเมืองมาให้ดูกัน
อ่า อืม
จ้ะ
หน่อยเถอะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวไลน์ทีวีเขาจะจัดให้แล้วนะคะ
คอนเซ็ปต์ก็คือแม่ครองเมืองดังนั้นก็จะมีแม่ของพวกเราจริงๆขึ้นเวที
ค่ะ อ่
อ่า
ด้วย จะได้เห็นว่าแม่ของดิฉันหน้าตาเป็นอย่างไร
า แล้วก็จะได้เห็นแม่ของดิฉันที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าดิฉันจ้างใครมาเป็นแม่หรือเปล่า
และเป็นข้อสงสัยอีกหนึ่งข้อสงสัยว่าแม่ของเจนนี่นั้นคือแม่ของพี่ก๊อฟหรือเปล่าแท้จริงแล้วทำไมหน้าเหมือนพี่ก๊อฟมากกว่าเจนนี่อีก
ว่า
นั่นคือความแม่นะคะซิมิลาเจนะคะมีอะไรมาฝากค่ะ
ความสมิลาก็เนื้อเพลงยาวขนาดนั้นยังร้องผิด <laughs> ร้องผิดไม่พอมั่นหน้าไปสอนคนดูในฮอร้องอีกพี่บ่าวอีตีอ้าวตาดอด
ค่ะ
อ้าวผิดผิดเลย อ้าว อ้าวพี่บ่าวพี่บ่าวอ้าวเข้าผิดก่อนพี่บ่าวพี่บ่าว แล้วบอกเขาช่วยกันร้องช่วยกันเข้าจังหวะนะ
แล้วไปมึงนะที่เมื่อกี้มึงเล่าอ่ะเสียงมึงทองแดงมาก ทำไมมันทองแดงกว่าปกติ
เรามีพ่อของล
อ่
อ่
ูกหรือสา
า
า
มีที่เราเลือกมาด้วยนะคะนั่นก็
อ่
ใช่
คือน้องบี้สุกฤษฎิ์
า
ถูก
เอ
นั่นเองนะคะซึ่ง
ต้อง
อ
ดิฉันนะคะขออวดนิดนึงบ้าจริงมี love scene ด้วยช็อตกำลังจะ love scene ไม่เอามือวางนะคะหน้าทิ่มเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ทิ่มตรงๆเลยค่ะต้องอ้อมไปทิ่มค่ะเพราะว่าอะไรคะฟันพี่กอฟก็จะทิ่มหน้าพี่บี้เหมือนกันค่ะ
อ้อม คุณผู้ชมเคยไปแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่ไหม
ทำไมไหม
ที่เดินอ้อมกว่าจะกระโดดลงน้ำอ่ะอย่างนั้นแหละเดินขุกขักอ้อมเออถึงที่โดดน้ำอ่ะ
มีอีกซีนหนึ่งที่พลาดไม่ได
ค่ะ
้
อันนั้นก็คือ
อันนี้เป็นซีนเรียกน้ำตาเป็นซีนซึ้ง
อ๋
อ๋อ
เป็นซีนที่คุณยายนั้นประกาศอำลาเวทีประกาศอำลารายการเทยเที่ยวไทย
อ อื ม
พิธีกรเทยเที่ยวไทยนะคะ ก็จะมีกันสามคนนะคะ ก๊อตจิกอฟแล้วก็เจนนี่นะ ปีหน้าไม่ได้เป็นพิธีกรหลักแล้วนะคะ
ยังอยู่เบื้องหลังควบคุมการผลิตทุกอย่างเสมือนว่าตัวตายแต่ว่าวิญญาณยังอยู่
อ่า
นางก็ออกมาพร้อมกับพี่ก้อยศรัณญา
อ่า
อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกันสักที
พี่เป็ดเขาก็เห็นยายร้องไห้บนเวทียายอินน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ยพี่เป็ดก็เลยหันมาบอกพี่ตาพี่ตาพี่ตายายร้องไห้ถ่ายรูปยายไว้เร็วถ่ายรูปยายไว้เร็วโอ้พี่
อ่า
เออ
ตาก็ถ่ายถ่ายรูปถ่ายเสร็จปุ๊บประกาศจะหันเออหันกลับมาคุยกับป้าป้าเป็ดแบบเออป้าเป็ดดูอ้าว ป้าเป็ดนั่งน้ำตาเขา
จากให้เขาถ่ายรูปได้ดิบดีหันกลับมาตัวเองน้ำตาไหล
ใช่ น้ำตาคลอเลยตอนแรกหัวเราะอยู่เออ้
โอ น่ารักนะป้าเป็ดนะ
อ่ะ
อ่า
น่ารักนะ อ้าว
<laughs>
อ่ะต้องไปรอสัมผัสบรรยากาศเองนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูนะคะ
จ้
อ่
เอ๊ะแล้วเรื่องอะไร
า
า
ต่อนะ
สองพันสองราตรี
อ๋อสองพันสองราตรีคุณแม่ของเจนนี่เป็นไงคะ
เห็นบนเวทีเต้นเป๊ะขนาดนี้ตอนซ้อมนี่หนักหน่วงเหมือนกัน
ถูกต้องเต้นกันห้าคนแล้วก็สอนท่ากันอ่ะก็มาเริ่มกันเดี๋ยวพี่แคทพี่แคทหันหันซ้ายนะคะโอเคพี่หญิงพี่หญิงหันขวานะคะโอเคพี่เบลพี่หว่าหวาหันแยกออกนะคะซ้ายขวาโอเคนะคะอ่ะเข้า blocking เพลงมาค่ะหนูที่ยืนอยู่อย่างเงี้ย มันใส่เสื้อเหมือนสตาฟเด็กไฟอย่างเงี้ย อ้าวแล้วแล้วแล้วหนูหันไหนคะ แล้วหนูหันไหนคะ
คือเขาลืมหล่อนเหรอ
พี่เขาแบบโอ้เจนนี่พี่ขอโทษ เจนนี่เจนนี่หันทั้งสองเลยแล้วกันนะ
แล้วหล่อนขึ้นไปเต้นบนเวทีอ่ะหล่อนเหมือนเด็กข้างบ้านที่ไปขอเขาเล่นด้วยเลยอ่ะ
เออ ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา
จะมาถาม feedback นะอุ้ยสองพันสองราตรีเป็นยังไงบ้างเจนนี่เขาเต้นเป๊ะนะเออข้างล่างจะอู้ดีมากชมใหญ่เลยบอกว่าออกมาไม่ได้ดูเจนนี่เลยดูแต่สองพันสอง
อ่า อ่า
อีกอันหนึ่งนะคะที่ฝากเอาไว้นะคะ เห็นหลายคนล่ำลือกันมากนะคะ ว่าแดนเซอร์ชายบนคอนเสิร์ตเทยแฟร์แม่ครองเมืองเนี่ยนะคะ
ว่า อ่า
งานดีมากค่ะ
มีหมายกันไว้หมายกันไว้
เออ ดิฉันก็ขอให้เลงให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะโชว์ชาววังของดิฉันนะคะ สาวชาววังที่เป็นคนกางร่มให้ดิฉัน นั่นก็แดนเซอร์ชายเหมือนกันค่ะนั่นตัวจริงของพวกเขานะคะ
ได้หมดแล้วต้องเต้นเพลงผู้ชายพอเพลงผู้หญิงอยู่หลังเวที ขึ้นลงสะบัดกันซะ
โอเครอดูพร้อมกันได้เลยนะคะวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ หกโมงเย็นกับเทยแฟร์แม่ครองเมือง
เทยแฟร์แม่ครองเมืองค่ะ
พี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยมา